สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ช่องบอยปาล์ม Channel ไบแบมโลดานะคะ วันนี้จะไป ที่ไหนกันที่รัก คนเราวิ่งไปกันเลยทุกคนเราซิ่งไปเลยนะ นี่นะทุกคน
แม่
ที่รักขับดีๆนะ โอ้ยโอ้ยมาติกาขอโทษด้วยนะคะมาติกาทุกคน นี่นะคะทุกคนเรามาผิดทางค่ะ ถ้าทุกคนอยากเล่นนะคะ มันต้องอัปเดตต้องอัปเดตแบบ ต้องอัปเดตนะคะ ถ้ามันอัปเดตแล้วทุกคนจะรีบเล่นกันเลยไหมคะหรือ จะรอให้มันอัปเดตอันใหม่ขึ้นมาอีก ถ้าทุกคนอยากให้มันอัปเดตใหม่ขึ้นมาอีกทุกคนต้องรอนานๆเลยนะคะถ้าใครอยากมาเล่นกับช่องไบแบมโลนานะคะก็รีบมาเล่นกันนะคะเกม Sakura School Simulator ที่รัก
เขา
คุณรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฉันไปเล่นน้ำก่อน ทุกคนเราจะไปเล่นน้ำกันนะ
ลืมเปลี่ยนเสื้อด้วยอ่ะ
ขอโทษ เนี่ยทุกคนเราจะไปขึ้นไปดูชั้นบนกัน
ไปห้องไหนคุณจองห้องไหน
ข้างบนสุด เนี่ยทุกคนเราจะไป
ห้องแรก
เปลี่ยนชุดกันก่อนนะทุกคน
คุณห้องแรกก็ยังดูดีอยู่แต่ยังชั้นบนอีกเหรอ
ใช่เซอร์ชั้นบนฉันชอบ ตกลงมาฉันก็ชอบนะ
ตายแล้วไม่ชอบเหรอ
ชอบ
อยากตายเหรอ
แต่ทุกคน เราจะเปลี่ยนชุดนะแล้วก็กระโดดลงไปเลย แต่ทุกคนเราไปเล่นน้ำ คนก่อนกลับเราจะไปรถนั้นกันนะ คนเราไปเล่นน้ำ คนนี้นะเราจะนั่งเล่นน้ำอยู่ตรงนี้
น้ำอุ่นป่ะคุณ
อุ่นมากเลย นี่นะทุกคนเราไปนั่งแช่มานะ
คนดูแฟนผมสิ ยังไม่ได้เล่นเลย เปลี่ยนเสื้อ อุ้ย ผมยังไม่ทันเล่นเลยแฟนผมเล่นก่อน ยังหลับเลย
ที่รักมาเล่นน้ำแล้ว
ไม่อยากเปลี่ยนเสื้อที่รัก เสื้อช่าง
ไป
เสื้อ
บอกว่าให้มาเล่นด้วยทุกคนดูสินิสัยเสียมากเลยบอกว่าให้ลงมาเล่นด้วย ขึ้นไปทำอะไรข้างบนไปดู นานมากเลยทุกคนดูสิ ใช้แพด หรือว่า คน อยู่ไหนอ่ะ
หาที่รัก
อยู่ไหนวะ เขาอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ยเดินไปไม่ได้เลย น่าเบื่อ ใครเสียงใครวะ รู้ไหม ฮะเสียงอะไรอีกอ่ะเฮ้ยไม่นอนไม่เล่นแล้วไปนอนดูโทรศัพท์ก็ได้ น่าเบื่อ เห็นบอกว่า
เฮ้ยที่รักกลับมาก่อน
จะใครเสียงใคร บอกว่าจะลงไปเล่นด้วย
ที่รักได้ยินผมไหม
สงสัยน่าจะอยู่ชั้นล่าง ดูดีกว่า
อุตส่าห์เรียกหนักมากแล้วนะไม่ได้ยินอีกเหรอ
ทุกคนดูสิแฟนเราหายอ่ะ งั้นเรา ดูข้างล่างแล้วนะก็ไม่มี งั้นเราลงไปนอนก็ได้ ที่รักน่าจะลงไปหากับข้าว เนี่ยทุกคนเราอ่ะจะลงไปดูโทรศัพท์นอนนะ เพราะว่าเราไม่มีลูกเราจะลงไปโทรศัพท์นอนเพราะตอนนี้ที่รักก็ไม่อยู่ เราก็ดูโทรศัพท์ เห็นบอกว่าจะซื้อกับข้าวมาฝาก ดูโทรศัพท์ก็ได้ เนี่ยทุกคนเราหาโทรศัพท์แป๊บนึงนะ แต่ทุกคน ดู iPad เลยทุกคน คนดูสิที่รักเราสูง